สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อ่าผมวิชัยสุขอลามนะครับผมวันนี้ก็มาเที่ยวชมสวน สุขอลามครับผมอยู่ หมู่สองตำบลดอนชะเอมอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม วันนี้มาดูสวนทุเรียนนี้ เป็นครั้งที่สอง
เอ๊ะ อ๋อ
ผ่านไปประมาณหนึ่งปีวันที่มาดูครั้งแรกก็เป็น ตอนนั้นเพิ่งจะเริ่มปลูกใหม่ๆครับผม
อืมก็สวยดีนะครับ ทรงพุ่มประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ สูงประมาณสักร้อยร้อย ประมาณเมตรเมตรห้าสิบไม่เกินเมตรห้าสิบต้นนี้
อืม
ก็ถือว่าเติบโตในใน ระยะที่พอประมาณไม่ไม่ไม่ ไม่ถือว่าโตมากแต่ว่าลำต้นใหญ่นะครับดูโคนครับใหญ่มากต้นนี้ลำโคนใหญ่ เติบโต กิ่งก้านใหญ่ดีครับเพียงแต่ว่า เรายังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งรออีกสักปีหนึ่งอายุประมาณสองปีเราถึงจะเริ่มตัดแต่งกิ่งให้เขาได้ทรงที่สวยๆ ตอนนี้ยังปล่อยเขาเป็นธรรมชาติอยู่
อืมอ่ะอันนี้ที่เห็นชัดเจนเลยนี่ การให้น้ำอันนี้ให้น้ำแบบ
สปริงเกอร์หัว
ตต้นหนึ่งนี่กี่หัวครับเนี่ย
ต้นหนึ่งตอนนี้ใช้สองหัวอยู่ครับ
สองหัวโอ้โห
เป็นหัวพ่นเก้าสิบองศา
สูงจากพื้นประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณห้าสิบเซน
อืมอันนี้ใช้ เครื่องดูดมา
ใช้อ่าแรงดันเครื่องปั๊ม ดันแรงดันก็ธรรมดาครับปั๊มที่ทิ้งประมาณยี่สิบหัว
อืมปกติให้น้ำ กี่วันครั้งครับ
ก็ถ้าเป็นช่วงนี้หน้าฝนก็สามวันครั้งแต่หน้าแล้งก็บางทีก็สองวันดูดูดูดินเป็นหลักครับ ถ้าดินชื้นๆอย่างเงี้ย
อืม
ดินยังชื้นๆดำๆอย่างเงี้ยนะครับผม ยังไม่ต้องให้น้ำอย่างเงี้ยถือว่าความชื้นยังพออยู่ ยิ่งถ้ากำแล้วมันเป็นก้อนอย่างเงี้ยเนี่ยยังไม่ต้องให้น้ำเลยยังอยู่ได้ครับ ดูดินเป็นหลักกำหนดวันไม่ได้ชัดเจนเพราะว่าบางทีแล้ง ก็ ก็จะ แห้งช่วงนี้มันมีฝนช่วยบ้างก็ก็ดูดินเป็นหลักว่ามันจะมากน้อยแค่ไหนให้บ่อยมากน้อยแค่ไหน กำหนดได้ไม่ชัดเจน
แล้วเทคนิคการดูแลใส่ปุ๋ยล่ะครับ
ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง
สูตรอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ใช้ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ผสมแคลเซียมโบรอนอยู่
อ๋อเน้นตัวแรกสูง
เน้นตัวแรกสูงใช่
เพื่อ
ตอนนี้เราเราเน้นใบลำต้นอยู่
อ๋อก็คือตัวแรกสูง
ก็ใช้ตัวแรกสูงใช่เรายังเน้นต้องการให้ทุเรียนเราเติบโต ให้โตไวหน่อยใช่
นอกจากปุ๋ยแล้วมียาไหมครับฮอร์โมนฮอร์โมนเนี้ยฮะ
ฮอร์โมนก็มีฮอร์โมนอยู่ใช้ฮอร์โมนก็ฉีดเดือนละครั้งเหมือนกัน แต่ยาพวกฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยนี่เดือนละสองครั้ง แต่ก็ดูตามอาการด้วยอย่างช่วงแตกใบอ่อนอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ
อืม
อาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งช่วงใบอ่อนมันช่วงแตกใบอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ยเพลี้ยจะรบกวน
อืม
อย่างเงี้ยนี่เพิ่งจะฉีดยาไปเมื่อเช้านี้อ่าช่วงนี้แล้วเดี๋ยวดูประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่ง ถ้าเพลี้ยเขาไม่มารบกวนเราก็ดู ก็อาจจะถ้าไม่รบกวนก็อาจจะไม่ได้ฉีดซ้ำแต่ถ้าเพลี้ยเขารบกวนก็ต้องฉีดซ้ำอีกที
ปลูกมาปีหนึ่งปัญหาหนักๆเลยที่เจอนี่อะไรเนี่ยปัญหาหนัก
ปัญหาหนักๆก็คือเรื่อง เพลี้ย
ๆเพลี้ยขาว
เพลี้ยเพลี้ยเพลี้ยอะไรเพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟอ๋อ
เพราะที่นี่อากาศมันร้อนมันมันอยู่ในพื้นที่อากาศร้อนมากแล้วพื้นที่รอบข้างน่ะมันเป็นทุ่งนา
อ่าฮะเนี่ย
ก็จะมีเพลี้ยในนาข้าวเขาเวลาเขาทำนาหรือเขาฉีดยาเพลี้ยมันก็เหมือนจะหนีมาอยู่ในไร่ทุเรียน
อืม อ๋อมาอยู่พักไร่เรา
อ่าใช่ครับมาอาศัยทุเรียนเราอยู่เราก็ฉีดมันก็จะหนีกลับไปอยู่ในทุ่งนาเขาก็สลับกันไปสลับกันมา
อืม อ๋อฉีดไม่ตาย
อาจจะมีเหลือบ้าง
อาจจะมีเหลือบ้างอ๋อ
อ่าไม่ตายหมดผมว่ามันยังไงมันไม่ตายหมดทันทีเดียวหรอกมันเป็นสิ่งมีชีวิตมันต้องหนีเอาตัวรอดอยู่แล้ว
อืม ลักษณะใบที่เป็นเพลี้ยเป็นไงครับเนี่ย
เพี้ยมันจะใบถ้าเป็นใบเป็นเพี้ยแต่นี่มันไม่มีนะ ใบเป็นเพี้ยส่วนมากใบเนี่ย
อืม
ใบมันจะมันจะ เป็นลอนเป็นลอนเขาเรียกลอนงอขึ้นงอลงอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อเป็นลอนลอน
เป็นลอนลอนแต่ถ้าเป็นยอดือ่อนก็จะไหม้ไปเลย
อ ม อื
เพี้ยไฟเขาจะกินแบบไหม้ไปเลยนี่อันนี้อันนี้มีอันนี้หนอนนะถ้าอาการอย่างเงี้ยใบพุนๆอย่างงี้หนอนหนอนกินใบ
ม อืม
อย่างนี้หนอนอืมเราก็มันก็มีกินบ้างเพราะเราไม่ได้ฉีดยาบ่อย อืมโอเคสำหรับต้นนี้ก็
เออ
ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูต้นนู้นอ่า
อ่าไปดูต้น อ่าทรงพุ่มใกล้เคียงกัน
เพราะปลูกพร้อมกันสูงก็ใกล้เคียงกัน หญ้าอาจจะดูรกหน่อยแต่ก็เป็นธรรมชาติของทุเรียนครับมีหญ้าก็เอาไว้คุมดินความเก็บความชื้น ไว้ได้บ้าง
อย่างนี้ถือว่าใบแน่นไปไหมครับเนี่ย
แน่นไปนิดหนึ่ง
อืม
ถือว่าใบแน่นแต่ก็มันยังไม่ถึงเวลาตัดแต่งกิ่งนะเราก็เลยต้องปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติไปก่อน แต่ก็แต่ก็มันได้ปีก็เริ่มเก็บเก็บได้บ้างอะนะแต่ก็ยังไม่ได้ทำถึงขั้นนั้น ก็ให้มันเติบโตอีกนิดนึงให้เขาดู โชว์ทรงอีกนิดนึงแล้วเราค่อยปรับแต่งให้เขาว่าจะเอาทรงแบบไหนให้เขา อีกทีหนึ่งตอนนี้เขายังเป็นธรรมชาติอยู่ เขาจะโตช่วงแรกๆคนเขาจะโตดี
แล้วสปริงเกอร์นี่ตั้งห่างจากต้นประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้น ประมาณเมตรห้าสิบ
เนี่ยเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบ
ประมาณเมตร
อ๋อมีสองสปริงเกอร์
สปริงเกอร์ครับ
หัวเก้าสิบองศา
หัวร้อยแปดสิบพูดผิด
อืม อ๋อหัวร้อยแปดสิบ
หัวนี้เรียกร้อยแปดสิบอ๋อร้อยแปดสิบองศา
อืมร้อยแปดสิบองศา
อ่าใช่
อ่า
หัวร้อยแปดสิบก็ทั่วโคนพอดี แต่เดี๋ยว ทุเรียนโตทรงพุ่มใหญ่เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นหัวสปริงเกอร์ที่หมุนสามร้อยหกสิบองศา ก็เดี๋ยวถึงเวลานั้นก็ปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งให้ทุเรียนโตก่อน
อืม
ครับมาดูต้นนี้ดีกว่าต้นนี้
อันเนี้ย
ถือว่าทรงสวยมาก
ที่มาเยี่ยมเยียนครั้งที่สอง ไร่สุขอารามโอ้
ต้นนี้ดีกว่านี่ต้นนี้ ต้นนี้หุ่นเขา ถึงจะโคนไม่ใหญ่เท่ากับสองต้นเมื่อกี้แต่ว่า
อืม
แต่ว่าทรงเขาสวยหุ่นเขาสูงดีสูงโปร่ง ตอนนี้ เขาสะอดสะองอ่านี่
อ๋อหุ่นเหมือนเจ้าของ
อ่าหุ่นหุ่นดีเลยตอนนี้หุ่นดีเลย
หุ่นหล่อเหมือนเจ้าของว่างั้น
เห็นไหมสูงสูงประมาณ เมตรห้าสิบแล้วตอนนี้ สูงเมตรห้าสิบ สวยตอนนี้ถือว่าทรงดี แต่ใบอาจจะยังไม่เขียวเท่ากับสองต้นเมื่อกี้นี้
อืม
ครับก็ลองให้ลองลองถ่ายต้นที่เหลืออยู่รอบๆ
อืม อ่า ก็มีต้นใกล้เคียงกัน
ทุเรียนอายุเท่ากันก็จะสูงประมาณประมาณเดียวกันถ้าไม่มีปัญหาเรื่องอะไรอย่างกับต้นนั้น
อ๋อ อ๋อเนี่ย
มีปัญหาเรื่อง ช่วงแรกๆรากเน่าโคนเน่าเล่นงานเชื้อราเล่นงานนะพูดง่ายๆปลูกพร้อมกันครับ
อันอันนี้ปลูกพร้อมกันปะครับเนี่ย โอ้โห ต้นห่างกันมากเลยนะ
จากจากจากแขนนั่นก็เหลือนิ้วเลยครับเนี่ยนี่ดูทุเรียนปลูกพร้อมกันดูดูทุเรียนสมบูรณ์กับทุเรียนไม่สมบูรณ์นี่ตอนนี้เขาเพิ่งจะเริ่ม
โอ้โหแบบ โอ้โห อันนี้
เขาเรียกว่าเริ่มกลับมาดีขึ้นเล็กน้อยก็จะลองเลี้ยงเขาดูว่าเขาจะโตไปไหวไหม
อย่างนี้เรา
ถ้าไม่ไหวก็
ปลูกใหม่เลยไม่ดีกว่า
ปลูกใหม่ดีกว่าแต่เราก็ เขาก็มีชีวิตนะแล้วเราก็อยากเลี้ยงเขาไว้ให้ถึงที่สุด
อืม
ถ้าเขาไม่ไหวจริงๆเราก็เปลี่ยนเขาออกแค่นั้นเอง แต่ว่าช่วงนี้ดูเหมือนเขาพยายามจะพัฒนาตัวขึ้นมาแล้ว
อืม
ก็ให้โอกาส ให้โอกาสเขาให้เขาเติบโตดู
อ๋อให้โอกาสเขา
ให้โอกาสเขา
แล้วดูฝีมือเราด้วย
ใช
ว่าจะทำให้มันฟื้นกลับมาได้ไหม
่ ใช่เลยถ้าเกิดเราทำให้มันกลับมาได้แสดงว่าต่อไปเราก็สามารถที่จะดูแลต้นอื่นๆให้มันสมบูรณ์ได้ ยังไม่ได้ตัดออกกำลังกลับมาดีแล้ว
อืม
ก็นะดูดู
อ๋อเนี่ยครับ สภาพโดยทั่วไปอืม โอเคอยู่เลยนะครับ
สวนสวนทุเรียนรกไม่เป็นไรครับ รกไม่เป็นไรถือว่าเป็นการดูแลแต่อย่าให้ถึงกับต้นไม้คุมยอดทุเรียน
อืม
ร้อยต้น ก็สูงก็ได้ประมาณนี้ครับผมก็สำหรับวันนี้ ก็พาเยี่ยมชมไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวมาดูใหม่ว่าตอนอายุทุเรียนสักสักสองปีครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ